สวัสดีค่ะพ่อไข่มุก
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะวันนี้คำแก้วก็มาตามความฝันงวดใหม่ของพ่อไข่มุกเนาะในงวดวันที่1 ธันวาคม 68งวดที่ผ่านมาเลขพ่อไข่มุกรู้สึกว่าจะไปออกออมสินไหมพี่61 หรืออะไร
ครับ 61 แล้วก็
ออมสินหรือธกสออม
ทั้งสองครับ361
36 39เนาะ
ครับ
ค่ะ เสียดายมากๆค่ะไม่มารัฐบาลไทยเนาะแต่พ่อไข่มุกก็เป็นคนที่ฝันแม่นมาก่อนหน้านั้นก็หลายงวดอยู่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเลขรัฐบาลงวดนี้ก็เอาใหม่ค่ะขอให้เข้าตรงๆปังๆเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะวันนี้ทำอะไรอยู่คะมาหา
มาซอยน้องจอยตากเขาครับ
อ๋อตากข้าวแต่วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดเนาะพี่
ครับ ครับลมแห้ง
ค่ะทั้งลมแรงด้วยแล้วก็แดดก็ไม่มีค่ะก็ผึ่งลมเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวพักตากข้าวมาเล่าฝันก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะฝันนี้นี่ฝันวันไหนคะพี่
ฝันเมื่อคืนเนี่ยครับ
อ๋อฝันเมื่อคืนนี้
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พ่อไข่มุกเล่าเลยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้าง
ครับ ผมฝันว่าผมนี่ ได้ขับมอไซค์ คันเก่าคันอยู่นี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นคันเก่าอะนะ
ค่ะ
ก็คือว่าได้ไปงานศพหลาน
ค่ะ
ผู้หญิงอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านเก่าพุ่นแหละบ้านที่ผมเกิดอยู่พุ่นนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่า พอผมไปฮอดงานศพนั่น มันบ่แม่นงานศพ ที่ว่าเขาตั้งที่ว่าเขาเฮ็ดบุญอยู่ในบ้านนี่ครับอันนี้ก็คือว่าเขาเอาไปไว้อยู่วัดคือจังแถวภาคกลางนะครับ
ค่ะ
ครับก็คืออยู่ในนั้น
อืมค่ะ
ผมก็ไปซอยเขาสุยางเนาะตามธรรมดาตามงานศพเนาะ
ค่ะ
ซอยสุยางแต่ว่า ตอนผมไปฮอดใหม่ๆนั่น ผมอ่ะ ก็ได้ไปกราบศพเนาะก็จะเป็นธรรมดาจุดธูปดอกหนึ่ง
ค่ะ
กราบไหว้ขอขมาเขาเนาะ
ค่ะ
พอผมกราบแล้วผมเงยหน้าขึ้นมา ผมนี่ แนมไปเบิ่งหม่อง รูปเพิ่นเนาะครับเนาะในรูปก็คือว่าเบิ่ง
อืม
ไอ้ที่ว่าเพิ่นเขียนไว้ที่ว่าเกิดมื้อใดจังใดจังใดอายุเท่าใดนะครับ
ค่ะ
ครับผมเบิ่งแล้วผมเงยไป มองรูปเพิ่นเลยบัดนี้มองรูปเพิ่นนั่น เพิ่นน่ะยิ้มให้ผมครับ
โอ้
คนที่ตายนั่นนะครับรูปแต่ว่ายิ้มให้ในรูปนั่นยิ้มให้ผม
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มให้ผม ผมก็เอะใจอยู่เด้ โอ้ยคือยิ้มให้ผมแต่ว่าผมก็ คือว่าบ่มีหยังดอกเพราะว่ามัน เป็นหลานเจ้าของอะนะครับผมก็ซอยงานเขาปกติ
ค่ะ
ซอยจนแล้วจนยังเบิดจนใส่บาตรใส่ยังเบิดแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ตอนผมสิกลับบัดนี้ ผมก็เอารถคันเก่าที่ผมขี่ไปนั่นแหละ สิขี่กลับมาแต่ว่า
ค่ะ
มันสตาร์ทบ่ติดครับบัดนี้
โอ้
ครับ เฮ็ดจังไดก็บ่ติดกระตุกจังไดก็บ่ติด ขัดหัวเทียนเฮ็ดจังไดก็บ่ติดเลยครับรถคันนั้น
ค่ะ
ครับฝันผมมีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ ในฝันก็คือพี่บนพี่พ่อไข่มุกอะเนาะ
ครับ
ฝันว่าหลานน่ะตายเป็นหลานสาว
หลานสาวครับ
แล้วเรื่องจริงยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ก็คือฝันว่าเขาตาย
ครับ
พอฝันว่าหลานตายปุ๊บก็ขับรถมอเตอร์ไซคันเก่าไปงานศพเขา
ครับ ครับ
มอเตอร์ไซคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
ที่เสียไปแล้วครับ
ค่ะเพราะว่าน้องจอยเคยบอกเนาะ
ครับ
ว่าคันนี้เป็นของพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็จอดเอาไว้
ครับ
เรื่องจริงก็คือขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้ครับ
ค่ะแต่ในฝันก็คือพ่อไข่มุกน่ะขี่ไปงานศพ
ครับ
แล้วก็ได้ไปช่วยงานศพทุกอย่างแล้วก็ไปกราบศพแล้วก็สังเกตเห็นว่ารูปของหลานสาว ที่วางไว้หน้าโลง
แม่นครับ
ยิ้มให้พี่
ยิ้มให้ครับ
<laughs> แต่พี่ก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าเป็นญาติ
บอครับเพราะว่าเป็นญาติเป็นหลานนะครับครับ
อ๋อค่ะก็ไม่ได้กลัวแต่เอะใจว่าเขายิ้มใส่เนาะ
ครับ
พอจะกลับบ้านปุ๊บรถสตาร์ทไม่ติด
ครับ
ก็คือรถเสียนั่นเองเนาะ
ครับ
ค่ะก็น่าจะเกี่ยวกับรถนะพี่ฝันแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วหลานสาวที่ว่าเสียชีวิตที่เราฝันเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่คะพี่
อายุ42ครับ
42
ครับ
ค่ะ
เขาเกิดพ.ศ. 2526ครับ
อายุ42ปีเกิดพ.ศ. 2526
ครับ
พ่อไข่มุกก็จะเอาอายุกับพ.ศ.เกิดด้วย
ครับแล้วก็
แล้วก็เลขทะเบียนรถทะเบียนรถอะไรคะพี่
ทะเบียนรถ ครับ 685ครับ
685
ครับ
ค่ะเดี๋ยวพ่อไข่มุกเอาเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะอายุหลานก็คือ42ปีเกิดพ.ศ. 2526เรื่องจริงก็คือยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะอาจจะเป็นการต่อฝันต่ออายุเขาอาจจะหายเจ็บหายป่วยก็ได้เนาะค่ะแล้วก็ทะเบียนรถที่ฝันว่า
ครับ
สตาร์ทไม่ติดในความฝันก็คือ685 685ก็อย่าลืมกัน985ด้วย รถคันนี้เป็นรถของพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะรถเขาก็ยังจอดไว้และพี่มนตรีก็ฝันว่าเอาไปขับ
ครับ
ไม่แน่อาจจะเกี่ยวกับรถก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วถ้า เลขที่พี่ชอบในฝันที่พี่โชว์อยู่เนี่ยค่ะพี่ถูกใจตัวไหนที่สุดคะ
นี่ครับ685
ชอบ685 ที่สุดอ๋อ
ครับ 85 86นี่แหละ
ค่ะก็อย่าลืม98ด้วยเนาะค่ะเลข9อาจจะเลข6อาจจะเป็นเลข9ค่ะ
ที่ชอบที่สุดเลย ครับ ครับ
98ก็เพิ่งออกไปตอนงวดก่อนนู้น
ครับ
ค่ะแต่รู้สึกว่าปีนี้68ออกยังพี่ยังไม่ออกเนาะ
ยังครับยัง
พ. ศ. 68เนาะจะสิ้นปีแล้วยังไม่ออกเลย
ครับ
อาจจะมาในงวดนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะก่อนจะสิ้นปีค่ะ
ครับ
ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะสำหรับความฝันของพี่เนาะ
ครับ
ค่ะไปดูหลานสาวแล้วไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไร
บอครับโทรคุยกันปกติเลยคือคุยกันปกติโทรเอา
อ๋อ หลังจากฝันก็โทรไปหาอยู่
ครับ
อ๋อค่ะก็ อาจจะเป็นฝันร้ายกลายเป็นดีก็ได้เนาะหรือไม่ก็อาจจะได้โชคเกี่ยวกับเขา
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้พี่เคยฝันถึงเขาบ้างไหมคะ
บอครับส่วนมากก็เล่นเล่นเล่นในเฟซใน TikTok ก็คือคุยกันธรรมดาครับแต่ว่ามีรอบนี้แหละเพิ่งฝันเห็นนี่
อ๋อ ค่ะเป็นครั้งแรกที่ฝันเห็นเขาเนาะ
แม่นครับ
ค่ะอาจจะมาให้โชคก็ได้เลข42อ่ะจะเป็นเลขที่อั้นตั้งแต่พระพันปีสวรรคตเนาะเป็นเลขวัน
ครับ
สวรรคตก็คือวันที่24
ครับ
ก็อั้นมา2งวดแล้ว
ครับ
ค่ะอาจจะตามมาออกในงวดนี้ก็ได้
ครับบนแห่
อะไรที่อั้นๆเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมพศ2526เนาะ
<laughs> ครับ ครับ
26ก็อย่าลืมกัน29เลข 6กับเลข9ก็สำคัญอีกแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะถ้าใครที่ฝันเกี่ยวกับว่าคนนั้นคนนี้ตายแต่เขายังไม่ตายบางทีมันก็ออกเกี่ยวกับ อายุ
ครับ
และปีเกิดเนาะ
ครับ
ค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเป็นความฝันต่องวดของพ่อไข่มุก ค่ะไม่แน่งวดนี้อาจจะกลับมาแม่นอีกแล้วก็อาจจะแตก3ตัวก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะถ้ามาเลขรถ ทั้ง3ตัวเลยก็ดีเนาะพี่
ครับ
685เลขสวยอยู่
ผมว่าเลขสวยครับ
ค่ะแสดงว่าชอบ
ครับ
แต่ละงวดซื้อเลขไหมคะพี่
ผมไม่เคยซื้อเลยครับ
อ๋อไม่ซื้อ
เพราะว่าแต่ก่อนนะผมซื้ออยู่ก็คือตั้งแต่ผมยังไม่เคยลงคลิปนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ลงคลิปผมก็จะซื้อประจำแล้วมันก็ถูกประจำอยู่มันจะอาจจะสี่หางวดเว้นเทื่อนึงอะนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่า พอผมลงคลิปแล้วก็คือว่าผมบ่แตะเลยผมบ่ซื้อเลยครับ
บ่ซื้อเลย
ครับแต่ว่ารุ่นอย่างเดียว
ค่ะ
รุ่นอยู่ได้รุ่นให้เลขเข้าครับ
<laughs> รุ่นให้เลขเข้าเนาะ เราก็อยากฝันแม่นค่ะคนที่เล่าฝันทุกคนก็อยากฝันแม่นอยากให้ FC ถูกหวยรวยเงินเนาะ
ครับ
ค่ะก็ไอ้มุกก็รู้สึกว่าเข้ามาหลายงวดแล้วก็หลุดงวดเมื่อกี้เนาะ
แม่นครับ
ค่ะงวดนี้ก็เอาใหม่ค่ะเริ่มนับหนึ่งใหม่ขอให้เข้าตรงๆปังๆอีกเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะวันนี้ลมแรงมากๆที่ไหนอากาศเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาหน่อยเนาะบ้านเราก็รู้สึกว่าจะ 20-21 องศาก็อากาศเย็น สบายถ้าคนที่ขี้หนาวหน่อยก็จะว่าหนาวเนาะ
ครับ
ค่ะแต่สำหรับคนที่เขาชอบอากาศเย็นๆก็กำลังพอดีเนาะ
พอดีครับ
ค่ะไม่มีแดดด้วยค่ะเดี๋ยวให้พ่อไข่มุกฝากอะไรถึง FC หน่อยค่ะ
ครับก็ ขออวยพรให้ FC ทุกๆท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองด้วยครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆด้วยครับเด้อสา
สาธุค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ธุ ครับสวัสดีครับ